สวัสดีค่ะ พามาเที่ยวร้านเจ๊กุ้งเหมือนเดิมนะคะ นี่ร้านเจ๊กุ้งทุกๆเช้าบรรยากาศนะคะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าคนไหนที่จะต้องรีบเข้าทำงานก็จะฝากเจ๊กุ้งใส่บาตร ลูกค้าอยากได้อะไรก็จะเลือกของเองนะคะ แล้วก็นำเงินไปใส่ในตะกร้า ส่วนมากลูกค้าจะไม่รับถุงนะคะ ลูกค้ายังช่วยคิดตังค์ด้วยนะคะ แล้วก็นำเงินใส่ตะกร้า ลูกค้าก็จะใส่บาตรตอนเช้า แต่ด้วยความที่ลูกค้ารีบก็จะฝากเจ๊กุ้งใส่บาตรนะคะ เจ๊กุ้งพามาดูค่ะ พามาดูบรรยากาศยามเช้าที่ร้านเจ๊กุ้งนะคะ นี่ค่ะ ช่วยคิดตังค์ให้เสร็จเลยค่ะ ลูกค้าคิดตังค์ให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ จากนั้นก็นำเงินมาใส่ตะกร้าค่ะ คิดตังค์ให้เสร็จ เอาเงินใส่ตะกร้าให้เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ นี่เจ๊กุ้งก็จะนำเงินไปเก็บนะคะ เจ๊กุ้งใส่ถุงมือตลอดเลยค่ะ ลูกค้านำเงินใส่ตะกร้านะคะ พามาชมบรรยากาศยามเช้า ประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าก็เงินใส่ตะกร้านะคะ เช้าๆทุกคนก็จะเร่งรีบนิดนึงอะค่ะ เพราะจะต้องรีบเข้างาน เจ๊กุ้งจะพามาชมตอนท้ายของคลิปนะคะ เจ๊กุ้งจะใส่บาตร เป็นกิจวัตรตอนเช้าเลยค่ะ เป็นของที่ลูกค้าเลือกวางไว้ เราก็จะนำไปใส่บาตรนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามเจ๊กุ้งด้วยนะคะ ลูกค้าส่วนมากไม่รับถุงค่ะ นี่ลูกค้าก็จะเลือกของนะคะ ไม่รับถุงกันค่ะส่วนมาก นำเงินใส่ตะกร้าค่ะ แล้วนี่ก็คือของที่ลูกค้าเลือกไว้นะคะ เจ๊กุ้งก็จะต้องใส่ให้ลูกค้าทุกๆเช้าเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามคลิปเจ๊กุ้ง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ